ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อน้ำอิมนะครับ ก็วันนี้พ่อน้ำอิมจะพามาดู ยอดมะม่วงนะครับผมหลังจากที่เราทำการ ดึงใบอ่อนไปแล้วนะฮะ ประมาณ 4-5 วันนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปดู ยอดอ่อนของมะม่วงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงโอเคครับผม ตามไหมครับ ครับนี่ครับเพื่อนๆนี่คือยอดอ่อนของ ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับนี่ครับเพื่อนๆนะฮะเริ่มแทง เดือยไก่ออกมาแล้วนะฮะนี่คือใบอ่อนนะครับผม หลังจากที่เราทำการดึงใบอ่อนไปแล้วนะฮะ 4-5 วันนะฮะ เริ่มแตกยอดอ่อนนะหรือว่าแทงเดือยไก่ ให้เราได้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ สวยงามเลยทีเดียวเลยฮะ สมบูรณ์นะครับ ครับนี่ครับเพื่อนๆสาเหตุที่จะต้องทำการดึง ยอดอ่อนนะฮะของมะม่วงนะครับผมโดยใช้สารไทโอยูเรียนะครับ ก็คือจะให้มะม่วงนะครับ แทง ยอดอ่อนพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ เวลาเราทำการดึงช่อดอกจะได้ออกพร้อมๆกันนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับ ต้นมะม่วงต้นนี้เป็น มะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ก็เริ่มแทง ใบอ่อนออกมาให้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆเริ่มแทงนะฮะออกมาให้เห็น เกือบทุกยอดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ มะม่วงที่สวนของพ่อน้ำอิมนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆนี่ฮะที่เราทำการตัดแต่งกิ่งไป เมื่อช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนี่ฮะบรรยากาศสวนนะครับ นี่ก็มีทั้งฟ้าลั่นแล้วก็ น้ำดอกไม้นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ สังเกตได้ว่า นะเริ่ม แทงนะฮะ ใบอ่อนออกมาให้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ แทงใบอ่อน นะครับ โอเคครับผม ก็สวนสะอาด นะฮะ ตัดหญ้านะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆก็จะ มา เตรียมนะฮะใส่ปุ๋ยกัน เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับฝนได้ ตกมาเกือบทุกวันอยู่นะครับ เพื่อนๆโอเคครับ ครับเพื่อนๆระยะนี้นะฮะที่ควรระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องแมลงนะครับ ที่จะมากัดกิน ยอดอ่อนใบอ่อนของมะม่วงนะครับ เพื่อนๆนะฮะช่วงนี้ก็ เฝ้าสังเกตนะครับ ถ้ามีแมลงมารบกวนนะครับผมก็ทำการ ฉีดพ่น ยาฆ่าแมลงนะครับผมก็คือ ช่วงระยะรักษาใบอ่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ระยะแทง เดือยไก่หรือว่าใบอ่อนนะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพระมิมกันเยอะๆนะครับ เพื่อนๆนะครับผม ลูกเกษตรนะครับผม <laughs> ก็สำหรับวันนี้พระมิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ